ครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการพิมพ์รูปภาพนะครับ ออกเป็นไฟล์ pdf นะครับ ก็สมมุติว่าเรามีรูปภาพอยู่ สี่ รูปนะครับ รูปดอกไม้นะครับ รูปภูเขาทะเลทรายนะครับ รูปดอกไม้แล้วก็รูปแมงกะพรุนนะครับ ต้องการจะพิมพ์นะครับ เรียงตามนี้นะครับ ดอกไม้ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยแมงกะพรุนนะครับ ก็ต้องเลือกนะครับ เลือกรูปสุดท้ายก่อนนะ เลือกรูปแมงกะพรุนก่อน เสร็จแล้วกดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกที่รูปอันแรกนะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Print นะครับ นะครับ ก็อันนี้เราใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Cute pdf นะครับ เพื่อที่จะพิมพ์ออกเป็น pdf นะครับ ก็อาจจะมีการตั้งขนาดกระดาษนะเป็น เอ สี่ นะครับ หรือเป็น letter อะไรเงี้ยนะครับ ก็สังเกตนะครับ อันนี้จะมี สี่ รูป มี สี่ หน้านะครับ หน้าแรกก็เป็นรูปดอกไม้นะครับ แล้วก็กด next ดูนะครับ ถัดไปนะครับ นะครับ ก็ตรวจสอบว่าหน้าที่พิมพ์มาเป็นยังไงนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม print นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะถามว่าจะเซฟ pdf เนี่ยนะครับ ไปไว้ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็ให้เซฟใส่ที่ Desktop แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อตามนี้นะครับ กด เซฟนะครับ ก็ไฟล์ pdf ก็จะออกมาตรงนี้ครับ เป็นรูปภาพนะครับ ลองเปิดดูนะครับ นะครับ อันนี้คือหน้าแรกนะครับ ดอกไม้นะครับ หน้าที่สองนะครับ เป็นรูปทะเลทรายนะครับ หน้าที่สามก็เป็นดอกไม้นะครับ อันนี้ก็หน้าสุดท้ายนะครับ ก็เป็นแมงกะพรุนนะครับ